สวัสดีครับ มาพบกันในชุดที่ แปดสิบเก้า นะครับผม รีวิวไปรีวิวมานี่จะร้อยชุดเข้าไปแล้วนะครับผม ก็ยังไม่หมดกุนะครับ ยังไงก็มีอีกหนึ่งส่วนสามอ๋อไม่ใช่สิเนาะอีกสองส่วนสามอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับผม ไปต่อกันครับที่ Healing Light Tarot นะครับผมของ ChristopherButler นะครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบว่าพอฟังชื่อปุ๊บเนี่ยมันก็รู้แล้วล่ะว่า Healing นะครับก็คือแสงแห่งการเยียวยานั่นเอง เป็นสำรับที่ง่ายนะครับสำรับที่ง่ายมากนะครับ ปี หกสิบ นะครับพี่เหี่ยวนะครับตั้งชื่อว่าพี่เหี่ยวนะดูหน้าดูหลังนะครับของสำนักโลแน่นอนนะครับ เจ็ดสิบแปด ใบธรรมดาเอ่อคู่มือเหมือนเดิมนะครับ ใส่ในกล่องคล้ายๆกับพวกเดลันนุยพวกเทเลมาหรือพวกอาคานัมนะครับ จะมาในกล่องแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวสไตล์ไพ่สไตล์พวกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่มือต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือพอเราซื้อมาชุดหนึ่งชุดที่สองชุดที่สามมันก็เริ่มเก็บเป็นคอลเลกชันใช่ไหมครับ เริ่มมาเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันละนะครับ แล้วก็ผมว่ากล่องแบบนี้สวยดีนะ เขามีเป็นลักษณะแบบอันเนี้ยนะครับ ดูแบบกล่องเขาแบบน่ารักดีเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับผมว่าในชุดนี้เนี่ยเป็นชุดเกี่ยวกับ healing ก็คือเป็นเรื่องของการเยียวยาด้วยแสงนะครับ บางคนอาจจะหิวแสงก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าพี่สีหิวแสงหรือเปล่าเนาะอืมลักษณะไพ่จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ขนาดไพ่เดลานุยเทเลมาอาคานัมมิเลเนียมหรือไม่ก็เอ่อไพ่อะไรอีกอะ Walk ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันหมดเลยข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นการ healing นะครับเออสามารถอ่านกลับหัวได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบอ่านกลับหัวเนาะเอาแค่แบบว่าตรงๆก็พอนะครับ ด้านหลังออกมาเป็นรูปแสงแบบนี้นะครับ intersect กัน ส่วนด้านหน้านั้นคือ Waite Rider แบบ เจ็ดสิบแปด ใบ ซึ่งถ้าเราเข้าใจในเรื่องของความหมายนะครับ ชุดนี้แทบจะไม่ได้อ่านคู่มือเลยด้วยซ้ำพอพอซื้อมาปุ๊บก็เปิดใช้เลยนะครับ แล้วเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับ illusion อะนะครับ เป็นแสงแบบเหมือนแสง illusion แสงแบบพวกมีแบบแสงการซ้อนกันของวงกลมนะครับ จะเห็นมีคอนเซปต์ของการซ้อนกันของวงแสงอะไรประมาณนี้นะครับ วงกลมสองวงมาซ้อนกันทุกๆรูปนะครับ จะมีตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็การทำนายใช้ Waite Rider ธรรมดาทั่วๆไปเลย สัญลักษณ์ที่ใช้เหมือนกับเป็นเงาของการ silhouette ก็มี หรือว่าเป็น illustrate แบบเป็น illumination อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ดูแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับ ฟุ้งๆเนาะจะจะว่า dark ก็ไม่ dark นะครับ ก็เพราะว่าเขาเป็นไพ่ healing นะครับ แต่เขาทำกราฟิกออกมาแบบเหมือนกับเป็นเงาแบบเนี้ยนะครับหกคาถาชัยชนะมันก็มีช่อมะกอกเนาะมีเหมือนคล้ายๆเป็นทำเหมือนเป็นกราฟิกของช่อมะกอก แล้วก็มีคาถาไขว้กันนะครับ เราก็คงต้องใช้ ความหมายดั้งเดิมของพวก เวทไรเดอร์ในการทำนายนะครับ หน้าไพ่ไม่มีการบรรยายอะไรทั้งสิ้นมีแค่ตัวเลขนะครับ ไปดูกันนะครับแปดถ้วยเนาะเหมือนกับเป็นอะไรนะ ที่เยรูซาเล็มใช่ไหมครับ ที่แบบว่าเดินทางไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีแปดถ้วยคือทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง แล้วก็เดินต่อไปอ่าประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คือสองเหรียญนะครับ คือกราฟิกเขาดูง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห อันนี้ เอ่อ อะไรเนี่ย เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือลันลาลันลาบัลเล่สวอลเลกันนะครับ คือพอใจแล้วล่ะ ในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ The World โอ้โห ต้นไม้แห่งชีวิตนะครับแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบน เห็นไหมครับสัญลักษณ์ของเขาคือเป็นรูปของการ intercept กันของวงกลมแสงทั้งสองวงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ชุดนี้ไม่ยาก ถามว่าสวยไหม เออแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบนะ แล้ววงกลมที่ intercept กันเนี่ย มันคือความหมายรวมของเขานะครับ ไปรวมกันที่ความหมายของการ intercept กันตรงกลางนี่แหละ ก็คือ the world ของเขานะครับ องค์ประกอบที่เหลือเห็นไหมครับ King of ถ้วยมันก็มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เนี่ยทุกใบจะมีเรื่องนี้หมดเลย The Fool นะครับผม อ่า มีตัวตลกกระโดดนะครับ แล้วก็มีหมา หน้าผา มีเหว มีแสงอาทิตย์อยู่นะครับ ก็มันก็สามารถที่จะบอกอะไรเราได้นะครับ ลองดูกันครับ นี่ Queen of the Pentacle ผู้หญิงท้อง ดาวห้าแฉก Pentagram นะครับ ก็ยังมีการซ้อนกัน เห็นไหมครับ คือคอนเซปต์เขาง่ายๆนะครับ King of the Pentacle ดูมันเป็นเหมือน ผมเป็นเหมือนผมของพญามารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการซ้อนกันของรูปภาพให้เราเหมือนกับจินตนาการผ่านเข้าไปจากเพนตาแกรมก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็รูปเหรียญแล้วก็ไปข้างหลังเป็นพวกแสงสว่าง แล้วก็มีวัวกระทิงอีกนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับพวกเล่นหุ้นป่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ คือ ถามว่ามันให้เราจินตนาการผ่าน หน้าไพ่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ มีวงกลมซ้อนกัน ยังไงก็มีการซ้อนกันเกิดขึ้น แล้วก็มี บี แอนด์ เจ สองเสาของ High p e t e นะครับ ดวงจันทร์ผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นมงของเขานะครับ เห็นไหมครับ นี่เจ็ดถ้วยก็ไปอยู่ข้างบนเนาะการซ้อนกันของวงกลมเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกนะ Hermit นะครับ มีดาวหกแฉก นะครับ ปึ๊บปึ๊บนะ แล้วก็มีภูเขาอะไรเงี้ย อืมเนาะ คือง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเข้าใจความหมายของ Waite Rider นี่ผมว่าไม่ยากไม่ยากนะครับสิบคทานะครับ นี่สิบคทาหรือสิบดาบ เอ่อถ้ามองอย่างนี้น่าจะเป็นคทาสิบคทาเพราะว่าข้างหลังเอาแมงสาบ โอ้คล้ายๆหนังเรื่องที่แบบว่า มีแมงสาบแล้วปลอมเป็นคนน่ะ ใครเคยดูบ้างเรื่องอะไรนะ จูจูจูดิตจูดิตจูดิตป่ะ เออ เนาะที่เป็นหน้าแมงสาบมนุษย์แมงสาบตัวใหญ่ๆ แล้วอยู่ในบ้าน แล้วก็ปิดผ้าพลาสติกไว้แล้วก็ปลอมเป็นคน แล้วก็ไปกินกินคนเนาะจูดิสป่ะ เรื่องนั้นเนาะก็คือสิบคทานะครับ หนังเก่ามากเลยนะคุณ <laughs> นะครับแปดเหรียญครับเนาะงานใหม่ตำแหน่งใหม่รู้ทางทำมาหากินนะใช้สี่เหรียญบวกกับแปดเหรียญสี่เหรียญสองครั้งอะไรแบบนี้ได้ไหมครับ ได้นะครับ ก็ ลู่ทางทำมาหากินเนาะงานใหม่ตำแหน่งใหม่ จับสองอันจับมารวมกันทั้งสี่เหรียญแล้วก็แปดเหรียญ Knight of the Pentacle เห็นไหมครับ วงกลมเขาก็ยังซ้อนกันอยู่ Knight of Cup นะครับ Knight of Cup Knight of the Pentacle ก็ใช้แบบเดียวกัน นะครับ ใช้ม้า ม้าบางตัวอาจจะแบบว่ายกขาขึ้นนะ ตัวนี้ก็อาจจะเดินเฉยๆนะครับ มันก็คือมีความหมายแฝงของเขาอยู่นะครับ ในรูปแบบของเขา โอ้โห นี่อะไรเนี่ย Coyote Ugly นะครับสี่คทาความมั่นคงเนาะลื่นเริงบันเทิงใจนะครับ Nine of Wands อ่ะ เห็น Knight เขาไหม Knight เข้ามาสามละนะครับ Nine of Wands เนี่ย ตัวที่ intercept กันจะอยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ The Sun นะครับ ผู้ชายดีใจผู้หญิงดีใจนะครับสี่ถ้วย เนาะไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี The Judgment นะครับ The Moon นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นหน้าไพ่ทั้งหมดนะ อย่างที่บอกครับว่าไม่ค่อยพอซื้อมาปุ๊บทำนายเลย ไม่เห็นไพ่ใบไหนเก็บ แล้วก็เอารับต่อไปในการเล่นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้สนใจว่าจะมีไพ่หน้าอะไรบ้างนะครับ แต่พอได้มารีวิวเนี่ย เราจะได้เห็นเลยว่า โอ้ย เฮ้ย ไพ่มันก็สวยๆจริงๆนะ ประมาณนี้สี่ดาบนะครับ สเตงนะ สิงโตอยู่ข้างบน อ่า และมี สอง สองน้องนีนะ น้องนี กับสิงโตนะครับผม อ่า นี่คือห้าถ้วย ไอ้ห้า ห้าดาบนะ สามคทา เรือสำเภาอยู่ข้างหน้า ฉันจะไปยังไงดีนะ ประมาณนี้ Hierophant อันนี้คือปกติมีกุญแจอยู่นะครับ อันนี้ โอ้โห เนาะ สีสันเขาผมว่าสวยนะ สวยดีนะ แล้วดูเป็นมันเป็นโทนแบบว่าแต่ละแต่ละใบเนี่ยมันเป็นโทนสีของเขาแบบว่าดูแล้วมันเป็น healing อะนะครับ แล้วบางทีอาจจะมีเรื่องของจักระเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เพราะว่าแสงต่างๆเนาะ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะครับ มันก็อาจจะเอาเรื่องของจักระเนี่ยเข้ามาทำนายได้ด้วยนะครับ ห้าถ้วยนะครับ Page of Cup Queen of Cup นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการ intercept กัน แล้วก็บอกเราว่าให้เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แปดคทา โอ้โห เป็นกระดาวตกอะนะ Page of the Pentacle เมื่อกี้แปดคทาปะแปดคทานะครับ อันนี้คือ Page of the Pentacle เนาะสี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญนะ สี่เหรียญนี้แปลว่าอะไรนะ เออ นั่นแหละงานใหม่ตำแหน่งใหม่ลู่ทางทำมาหากินประมาณนี้นะครับ Eight of Wands นะครับผมสิบ เหรียญโอ้โหสิบเหรียญเหรียญนี้เป็นกับกาลาบ้านะเป็นต้นไม้แห่งชีวิตนะ ใช่ไหมครับต้นไม้แห่งชีวิตนะมีตำแหน่งต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เราก็ต้องไปทำนายเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งของต้นไม้แห่งชีวิตกันนะ อันนี้คือ Page of Wands อ่านี่คือเล่นยิมอยู่นะครับเก้าคทานะครับแล้วก็อันนี้เป็นมีไพ่ชุดใหม่ๆอยู่ชุดหนึ่งเนาะ Silhouette ใช่ไหมครับอันนั้นก็สวยเนาะแต่ราคานี้โอ้โหค่อนข้างแพงมากนะครับผมเห็นแล้วเหยียบประมาณ สองพัน แหละเนาะบางที เราก็แล้วแต่เนาะความชอบ Chariot นะครับเหมือนตรงหน้ากล่องเขาเลยนะครับเมื่อกี้เก้าเหรียญใช่ไหมครับความสำเร็จกำลังจะมา Chariot นะครับ Queen of Wands นี่คือคล้ายๆเจ้าแม่กาลีไหมประมาณนี้นะครับจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เนาะเป็นปางแบบเจ้าแม่กาลีประมาณนี้นะครับ The Devil Devil นี่คือดูปวดหัวดู Addiction นะครับโอ้โห ดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะครับโทนสีที่เขาใช้เห็นไหมครับเขาจะใช้โทนสีแบบใบหนึ่งก็ใช้ใบใช้แบบโทนสีหลักไปแล้วก็มีแบบแซมๆเข้ามาคือมันดูแล้วแบบว่ามันไม่แบบฉูดฉาดถ้าคุณเคยเห็น The Star Tarot ใช่ไหมครับน่ะ Star Tarot ที่แบบว่ามีแสงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีฟ้าผ่านู่นนี่นั่นโอ้โหอันนั้นคือแบบว่า มึนไปหมดนะครับอาจจะมึนไปหมดเลย Star Tarot เนาะของเดวิดโบวีใช่ไหมที่ทำขึ้นมาสำหรับเดวิดโบวีที่ผมเคยเอ่อไอ้นั่นเป็นเรียบร้อยละเขาจะเป็นแสงเหมือนกันแต่แสงเขาจะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับไม่รู้ มือเกื้อมไปถึงตู้สมบัติของผมไหมนะอืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืมนะครับ เราก็จะมีการเปรียบเทียบไพ่ให้ดูนะครับ เนี่ยครับของ Star Starman หรือว่าของที่เขาทำมาให้กับเดวิดโบวีชุดนี้ก็จะดูแบบว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับไพ่จะใหญ่กว่ากัน แล้วคือแสงนี่ฟาดกันแบบ เปรี้ยงป้างมาก ดูมีสีสันเนาะบางทีมันดูมีสีสัน แต่มันดูบางทีมันดูแบบ มันคือเดวิดโบวีอะสไตล์สกายสไตล์เพลงของเขาอะนะครับ มันดูแบบว่า เนี่ย Ten of the Pentacle เมื่อกี้ ถ้ามอง Ten of the Pentacle นะครับ กับเมื่อกี้นี้ Ten of the Pentacle นะครับ ไปไหนละ คือมันคนละเรื่องกันเลยอะ เนาะ มันดูแบบว่า ฟาดกันแบบไม่ยั้งอะนะครับ แต่คอนเซปต์มันคือคล้ายๆกันนะครับ การจัดตำแหน่งดูการจัดตำแหน่งของต้นไม้แห่งชีวิตสิครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้จะจัดเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ตรงนี้จะจัดเป็น element รอบตัวมากกว่านะครับ แต่สีสันของ Starman จะดูแบบว่าฉูดฉาด ดูสีสันเยอะแยะมากมายบางทีบางคนบอกว่าโอ้ปวดหัว ดูแบบว่ามันเยอะมันดูน่ากลัวนะครับ มันดูน่ากลัวไปอะไรประมาณนี้แต่พอมาเจอของตัวที่เป็นเอ่อ Healing Light นะครับ มันก็คือเขาบอกว่าแสงแห่งการเยียวยาเนอะเมื่อบอกว่ามันเป็นแสงแห่งการเยียวยา มันก็มันก็คือ เขาใช้โทนสีในการเล่นนะ มันรู้สึกแบบว่าเรามองด้วยความสบายสบายอะนะครับ มองแบบว่าสบายสบายแบบว่าดูไม่อึดอัดใช่ไหมครับ แม้ว่าจะเป็นโทนสีที่แบบดู dark dark แต่เรารู้สึกได้ว่าเขาสื่อ คือมันมีจุดที่เขาจะสื่อไป นะครับ The Hangman อย่างเงี้ยก็หัวสมองนะครับ ตรงไหนที่ intercept กันเนี่ย มันก็เหมือนกับเนี่ย The Lover เนี่ยต้องได้กันแน่นอนเนาะประมาณนี้นะครับ โอ้โห The Death The Death ก็สวยนะเนี่ย อือหือ เนาะ The Death สวยนะเนี่ย นะครับ The King of Swords นะครับ ตัวนี้ Seven of the Pentacle นะ คือดูแล้วมันเป็นคล้ายๆ silhouette ไหมประมาณนี้เนาะ Queen of Swords นะครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย การเดินทางทางน้ำเหรอหกดาบ โอ้ ก็สวยดีนะ เพิ่งเคยเห็นไพ่เหมือนกัน อ้าว คุณไม่เคยเห็นไพ่เหรอ ไม่เคยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมว่าผมหยิบมาใช้ปุ๊บ ใบไหนที่ไม่เคยดูเนี่ย เราจะรู้สึกแบบว่าเหมือนกับ เป็น เก็บเอาไว้ไง เก็บเอาไว้เป็นไพ่ไม้ตาย บางทีเราไม่ดู ครั้งหนึ่งเอามาทำเพจแล้วก็เอามาจับให้แต่ลัคนาเสร็จพอจับเสร็จสิบสองลัคนาจบนั่นคือใช้ไพ่แค่สิบสองใบแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอาชุดใหม่ออกมานะครับเพราะนั้นก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นไพ่ที่เหลือเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เอามาทำนายมาไลฟ์สดก็จะเห็นไพ่ที่เหลือนะครับแล้วก็อาจจะเห็นไม่หมดด้วยเพราะว่าเราก็จะเหมือนเก็บเอาไว้ คือมันจะเป็นลักษณะของการที่แบบหวงของไหมหรือแบบว่า มีลูกชิ้นอยู่ห้าลูก อืมแล้วกินไปแล้วสี่ลูกเหลืออีกลูกหนึ่งเก็บเข้าตู้เย็น <laughs> เนาะคือฉันยังมีลูกชิ้นเหลืออีกหนึ่งลูกอ่ะเป็นไม้ตายหิวเมื่อไหร่ก็ไปเปิดตู้เย็นเอามากินนะครับจะคล้ายๆอย่างนั้นเนาะเนาะนิสัยจะคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะคือแบบว่าจะไม่เปิดให้มันหมดเพราะว่าพอเราเปิดหมดแล้วโอ้ยไพ่ชุดนี้เราเห็นหน้ามันหมดละเพราะฉะนั้นไม่มีความอยากจะเอามาใช้ละอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะที่แบบว่าเห็นหน้าไพ่หมดแล้วเปิดมาดูไพ่ทุกใบละโอเคก็ก็แค่นี้แหละอ่าเนาะเราจะแบบว่าไม่รู้สึกว่าเฮ้ยในครั้งต่อไปที่เราจะเอามาใช้เราจะฉันไม่เคยเห็นไพ่ชุดนี้เฮ้ยมันมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นบางทีมันก็เป็นการกระตุ้นให้เราแบบว่าใช้ไพ่ชุดใหม่ๆชุดเดิมๆหลายๆรอบนะครับนี่สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยเนาะ Eight of the Pentacles ส่วนใหญ่ Eight of Pentacles ชอบออกเป็นดาวห้าแฉกประจำนะครับไม่ว่าหลายสำรับก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ Page of the Sword นะครับผม Empress อ้าวราชินีราชินีแห่งความโอ้นางไม่นั่งนะครับวันนี้นางนะข้างบนน่าจะลมเย็นนะครับนางก็ถือเอ่อ โล่กับเครื่องหมายของ ดาวพุธไหมหรือว่าผู้หญิงประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องหมายของผู้หญิงนะครับนี่คือสิบดาบโอ้โหดูสิบดาบนี้แทงแทงใครเนี่ย แทงคนตายคาที่เลยนะครับเห็นไหมครับคนนอนอยู่ตรงนี้นี่แขนนะครับนี่แขนนี่ลำตัวนะครับแล้วโดนดาบเสียบเข้าไปแล้วทิ้งเอาไว้ยังกับปลาวาฬนอนเกยตื้นอ่ะนะครับดูมันแบบว่า <sighs> อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือโอ้โหผมว่าเก้าดาบนี่น่าน่า หนักกว่าสิบดาบนะเนี่ยเก้าดาบดูหนักกว่าสิบดาบนะดูฝันร้ายดูยังตื่นอ่ะแต่สิบดาบเนี่ยมันตายไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเนาะนอนตายเรียบร้อยแล้วอ่ะปล่อยชีวิตไปแต่เก้าดาบเนี่ยมันดูเหมือนยังทรมานอยู่นะ แบบสิบดาบกับเก้าดาบเนี่ยบางบางสำรับเนี่ยผมว่าเก้าดาบแรงกว่าสิบดาบนะสิบดาบคือยังไงก็ตายอ่ะเออนะโอ้โห Tower อันนี้เปี้ยงปังมากนะครับฟาดกันแบบว่าตึกพังเลยอันนี้ the the อะไรนึกว่า the world อ่านี่คือ two of the pentacle two of the wand นะครับ two on สองคทาอันนี้ห้าเหรียญใช่ไหมทุกโศกเศร้า นะการ อยู่เพียงลำพังสูญเสียเงินนะครับ Temperance เนาะ King of Wands นะครับ The Emperor นี่คือ เป็นผู้ชายละนะ ก็เป็นพวกนักรบธรรมดาทั่วๆไปประมาณนี้นะครับ มีโล่ มีคทา มี แกะไหมเออ มีแกะไหมนี่แกะหรือแพะ อืม ประมาณนี้ก็คือราศีเมษนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีไฟข้างหลังก็คือธาตุไฟนะครับ Knight of Swords อ่า เมื่อกี้เราเห็น Knight ไปสามแล้ว Knight ตัวที่สี่ออกมาเป็นผีเสื้อเลยนะ เป็นแมงมอสกลางคืน คือสวยนะ เออ สวยดีอะนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือสอง สองอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสองถ้วยไหม สองถ้วยแหละนะครับ สองถ้วยแล้วมีเครื่องหมายของ การแพทย์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ไม้เท้า นะครับ แล้วก็อันนี้คือหกเหรียญครับ แบ่งเงิน นี่คือห้าเหรียญ นะครับ นี่ห้าเหรียญไหมนี่ห้าเหรียญนะครับ แล้วเมื่อกี้ห้าอะไรวะ <laughs> ห้าถ้วยมั้ง เมื่อกี้ห้าอะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่ห้าอะไรอ่ะ เออ อันนี้ห้าอะไร นี่ห้าเหรียญ อ้าว แล้วเนี่ย <laughs> เออ นี่ห้าเหรียญ แล้วนี่ห้าอะไรอ่ะ <laughs> เนี่ยห้าเหรียญ แล้วนี่ห้าอะไรครับ เออ ห้าดาบเหรอ ห้าคาถา ห้าคาถา นะครับ ห้าคาถา เนาะ เออ เฮ้ มีแปลกๆด้วยนะครับ นี่คืออะไรครับ สาม ถ้วย เนาะ ข้างล่างเป็นถ้วย ความรื่นเริงนะครับ ความรื่นเริง การเฉลิมฉลอง The Justice นะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย สองดาบ โอ้โห สองดาบปักกลางใจนาง สองดาบปักไม่ให้นางไปไหน นะครับ นี่คือข้างหน้านี่เป็นหน้าคน นี่เป็นหน้าคนนะ ไม่ใช่ นี่เป็นหน้าคน มองดูนะ นี่เป็นสองดาบนะ นี่เป็นหน้าคนมีสัญลักษณ์พระจันทร์ แต่มองอีกทีนะ นี่ก้น นี่ผู้หญิง นี่เส้นผม เออ เห็นไหมครับ นี่เป็นเส้นผม แล้วตรงนี้เป็นก้นนะครับ พอมองอีกทีหนึ่งนี่เป็นหน้าคน นี่เป็นจมูก นี่เป็นปาก เออ นะครับ เพราะนั้นไพ่มันดูแบบว่า มีมิติให้ทำนายเยอะนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแปดดาบตึงเอาไว้นะครับ แล้วก็เจ็ดดาบนะครับ จบแล้วนะครับผม ก็รีวิวง่ายๆเลย ไพ่ชุดนี้คือเป็น healing แต่เป็น healing ที่แบบว่าดูมัน dark dark นิดหนึ่งนะครับ ก็ ลองดูครับว่าถ้าเม้นมาเดี๋ยวจะจับไพ่ให้นะครับ วันนี้ไม่ได้ทำนายอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นหรือตัดมาดีทำนายไปก็ไม่พ้นหรอกอะทำนายเรื่องพี่สีดีกว่า <laughs> ทำไม <laughs> กำลังเดือดร้อนพอจอใช่ไหมพอจอหรือพอสอย่อมาจากอะไร พระสงฆ์อืมเนาะ พระพระพยอมท่านก็บอกว่าเออเป็นการที่แบบว่าปาฐกถาหรือว่าเป็นการ เจรจาธรรมเป็นการแบบว่าเนาะทีนี้บางคนก็บอกว่า สะพงสภาพคือไม่ได้ติดตามนะครับ ยอมรับว่าไม่ได้ติดตาม เพราะว่าไม่ได้มีเวลานะครับ เห็นเขาแบบว่าวันโดเรมอนแห่งชาติก็หากันขี้แตกขี้แตนนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าให้ไลฟ์ต่ออะไรเงี้ยนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าสองท่านอ่ะสมมุติว่าสองท่านสองท่านนะครับ ท่านขอเอ่ยนามดีไหมเออ <laughs> ไม่เอ่ยนามดีกว่า เออผอสอใส่แว่นนะครับผอสอที่สวมแว่นเนาะ แล้วก็ผอสอที่อ่านะ นะ ก็ถามว่า แล้วก็จะมีพี่สีพี่สีเก่าว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าฟาดกันเลย <laughs> คุณหาเรื่องไหมครับอ่ะไม่เกี่ยวนี่ครับ มันก็เป็นการโซเชียลกัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่าท่านแรกนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ท่านที่สวมแว่น นะครับ ท่านคือ Hermit นะครับ ท่านมาเพื่อปลดปล่อย จิตวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ท่านมาเพื่อที่จะปาฐถาธรรมนะครับ ส่วนท่านนี้คือท่านที่ไม่ได้ใส่แว่นนะ ท่านก็มาแบบ The Fool นะครับ การลองผิดการลองถูกนะครับ การที่จะเอ่อทำในสิ่งที่แปลกใหม่ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ บางทีก็มีคนค้านแล้วดูพี่สีครับเนาะอืม <laughs> พี่สีบอกว่าทำไมคุณจะต้องแปะพร้อมเพย์ลงไปบนหน้ากระจกหน้าจอด้วยทำไม ทำมาหากินหรือว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของส่วนตัวครับ เออเนอะก็มีตอบออกมาว่า <laughs> ไปดีกว่าไหมโอ้เนาะเดี๋ยวเราจะ บาปกรรมเปล่าๆแต่โอเคนะ Hermit The Fool ห้าถ้วยนะครับ ไม่รู้ไพ่พูดว่าอะไรคุณไปแปลความเอาเองแล้วกัน สวัสดีครับ